สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำผมเจ้า โครงตู้น้ำหยอดเหรียญนะผมนี่โครงตู้นี้ ว่าระบบด้านในเป็นยังไงโครงตู้เป็นยังไงครับผมนี่
แบบนี้
โอเคอ่ะโครงตู้น้ำเป็นยังไงเดี๋ยวให้เบสซี่พาแนะนำครับผมนี่ ครับวันนี้เราจะมาขึ้นตู้
อันนี้เป็นชุดตู้กดน้ำ100
เพื่อ
ลิตรนะครับผมนี่ทำเป็นตู้บริจาคอันนี้เป็นตู้โครงเปล่าเดี๋ยวดู
ครับโอเคครับผม
อันนี้คือ standard ข้างในแบบจากโรงงานมาส่งตู้มานี่คือที่เราจะผลิตก่อนที่ผลิตจะเป็นอย่างนี้รูปทรงจะเป็นอย่างนี้
ครับผมเนี่ย
ครับ อันนี้คือก็ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์ทำอะไรคือเพิ่งแกะซีลมาใหม่ๆเลย รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับก่อนผลิตนะครับ อันนี้จะเป็นทำชุดตู้บริจาคนะครับเดี๋ยวมาดูชุดตู้ที่ทำแล้วเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่ถึงเรียบร้อย มากเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80% ครับเหลือช่วงติดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้
อ่า
เนี่ยดูรูปทรงตู้บริจาคจะเป็นแบบนี้ จะไม่มีหน้าชุดหยอดตรงนี้นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นตู้ขนาด100 ลิตร อันนี้ชุดโครงข้างในก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อย เดินสายไฟมีเบรกเกอร์มีมิเตอร์ตรงนี้มาให้ นี่นะครับแล้วก็มีชุดกระบอก housing ตรงนี้พวกไส้กรองติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นชุด ผลิตตู้บริจาคนะครับ นี่ครับก็คือขั้นตอนการวางท่อก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเราใส่ถังอันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับชุดที่เสร็จสมบูรณ์จะเป็นตู้ข้างหลังแบบนี้ใช่ไหมครับติดสติ๊กเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมีคำเตือนการใช้งานระยะการเปลี่ยนไส้กรองครับตรงนี้
โอเคครับผม
เดี๋ยวลองไปเปิดดูตู้นั้นดู
อ่า
อันนี้คือชุดที่ผลิตสำเร็จแล้วนะครับตัวนี้เป็นแบบนี้มีถังใส่ถังใส่ลูกลอยอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ตู้ไส้กรองติดไว้แล้วเรียบร้อยชุดนี้คือสำเร็จพร้อมใช้งานนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ